ชีวิตติดสปีดตอนที่ 10 คนอายุ 50 ไปแล้วอย่างผม ก็มักจะมีเรื่องเล่าแบบ เก่าๆเรื่องคนแก่ๆนึกถึงวัยเด็กบ้าง ที่วิ่งตามรถหนังกลางแปลงเพื่อไปนั่งดูหนัง ขายยา ไปเล่นชิงช้าสวรรค์ ไปทานข้าวเกรียบ ที่วิ่งจากเตาถ่าน อยู่ในวัดเพื่อดูหนังกลางแปลงด้วยความสุข ในดึกดื่น ถูกน้ำค้างหล่นใส่ ด้วยความหนาวเย็นแต่กลับเห็น ชีวิต ในวัยเด็กมันสนุกสนานเหลือเกิน มันผ่านเร็วเหมือนชีวิตมันสปีดได้ สุดท้ายก็เข้ามาสู่ช่วงวัยหนุ่ม ได้เดินทางไป ใช้ชีวิตที่เยอรมนี อยากจะไปเรียนหนังสือ อยากจะ เติมเต็มความรู้ให้กับชีวิต แต่ในที่สุดก็ล้มเลิกกลางคัน ก่อนที่จะโบกรถจากเยอรมนีไปจนถึงนอร์เวย์ ผ่านสวีเดนผ่านเดนมาร์กผ่านออสเตรีย ไปจนถึง ฟินแลนด์เฮลซิงกิ มีโอกาสแวะผ่านโซเวียตรัสเซียมอสโก แล้วสุดท้ายก็ ใช้ชีวิตแบบสเปะสปะ กลับมาเรียนหนังสือที่รามคำแหง เป็นนักหนังสือพิมพ์เป็นนักเขียน และทำอะไรอีกหลายต่อหลายอย่างอีกมากมาย ก่อนที่จะมาพบบทสรุปกับตัวเองว่าชีวิตไม่ค่อยมีอะไรมากไปกว่ามัน speed life มันเร็วจนเราตั้งตัวไม่ทันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแล้วก็จบลง จนวันนี้มาเป็นครู มาเป็นโค้ชทางจิตวิญญาณ โค้ชตัวเองด้วยโค้ชคนอื่นด้วย แต่ละวันก็มีผู้คนมากมายมาให้โค้ช เพิ่มขึ้นทุกๆวัน เขียนหนังสือหลายเล่ม จนถึงปัจจุบันน่าจะ15เล่มแล้ว เล่มสุดท้ายคือโค้ชพลังจิต 8D ที่กำลังจะออกในเดือนตุลาคม 2016 โค้ชพลังจิต 8D ชีวิตยุคดิจิทัล นะก็เป็นเล่มใหม่ ที่จะอธิบายถึงการใช้ชีวิตแบบ คนยุคปัจจุบันที่ทันสมัยแล้วก็มีความสำเร็จหรือมีความสุขแบบ speed life นั่นเอง พอว่างๆแล้วก็หลับตา นึกถึงอดีตหรือว่าคิดไปเรื่อยๆ ความจริงแล้ว <coughs> ชีวิต มันผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน บางทีก็ยังรู้สึกเลยว่าเหมือนกับ กลับไปเป็นเด็กหนุ่มตอนอายุ 21 ปีที่ โบกรถไปจนถึงแม่น้ำดานูบที่ออสเตรีย มีความสุขที่ได้ดูแม่น้ำ สีเงินยวงกินกาแฟ บน ฝั่งแม่น้ำดานูบที่ออสเตรีย เผลอแป๊บเดียว ก็ฝันเห็นตัวเองไปนั่งรถราง แล้วก็กลายเป็นความจริง ว่าตัวเองอยู่ที่ซานฟรานซิสโก อ่านหนังสือว่าชื่อทิ้งหัวใจไว้ที่ซานฟรานซิสโก ก็เราก็ยังรู้สึกว่าที่ซานฟรานซิสโกเนี่ย มีความทรงจำมากมาย ไปหลายหนไป 4-5 หน ยังไม่รวมแกรนด์แคนยอนที่ไปจนจำไม่ได้ น่าจะ 7-8 หน ลาสเวกัสก็ใกล้เคียงกัน มีหลายแห่งที่ ไปแล้วไปอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก ชีวิตก็วนไปวนมาอยู่นะ ไม่แน่ใจว่า speed life ที่เรากำลังเรียนรู้อยู่เนี่ย ทำไมมันถึงทำให้เรา ต้องวนไปวนมาบนโลกใบนี้ แต่ที่สำคัญคือได้ใช้ชีวิตอย่างที่เรา ปรารถนา อย่างที่เราเลือกอย่างแท้จริง จากความรู้สึก ที่เคยสนุกสนาน ที่ซานฟรานซิสโก วันนี้พอกลับไปอีกครั้งสุดท้ายในปี แบบศิวิไลชนที่ฟลอริดาที่ ไมอามี่ ความจริง ชีวิตในแต่ละช่วงเราเนี่ย มันมีเรื่องราวมากมาย มีผู้คนให้เรารู้สึกซาบซึ้งที่เขาได้ช่วยเหลือดูแลเรา สั่งสอนเราถ่ายทอดประสบการณ์ชีวิตให้เราได้รับรู้ จะทำให้ชีวิตของเราเร็วขึ้น แทนที่จะ จำเจซ้ำซาก แทนที่จะมีชีวิตอยู่ไปวันๆเรากลับเห็นคุณค่าของ ความเป็นมนุษย์เห็นคุณค่าของการเกิดมามากขึ้น ยิ่งตอนไปอินเดีย ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3แต่ละครั้งก็ ให้ความหมายให้ความสนุกสนานมาก ได้ไปอยู่ที่เมืองพาราณสี เมืองที่มีอายุกว่า 3,000 ปี ได้ไปดูพิธีเผาศพ ของคนเสียชีวิต บนแม่น้ำคงคา ทำให้เกิดความสังเวชใจ ว่าชีวิตเนี่ยมันแค่เป็นฝุ่นละอองเป็นแค่เถ้าธุลี ลุกโชติช่วงไปกับเปลวไฟแล้วก็มอดลงดับลง ไม่มีอะไรเป็นแก่นสาร มามือเปล่าก็กลับมือเปล่า ที่พาราณสี นะเมืองเก่าๆโบราณในอินเดีย ที่ไปเห็นการเผาศพบนต้นแม่น้ำคงคา ทำให้ชีวิตมันฉุนคิดได้ว่า ไม่วันใดวันหนึ่งเราก็ต้องตายจากโลกนี้ไป ถ้าเราไม่ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าไม่ใช้ชีวิตอย่างมีความหมายมีความสุขก็น่าเสียดายที่ได้เกิดมาในโลกใบนี้ น่าเสียดายจริงๆ เสียดายที่เรา เกิดมาแล้วไม่ได้ใช้ชีวิต ให้คุ้มค่าหรือไม่ได้ใช้ชีวิตให้มีคุณค่า สมกับที่เป็นมนุษย์หรือเป็นคน วันนี้คิดว่าได้ใช้ชีวิตคุ้มค่าแล้วจากการใช้ชีวิตแบบ speed life นั่นเอง